สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ตัวละครใหม่นะครับของฟิกเกอร์ค่าย Banpresto กันอีกครั้งนะครับ กับ เรื่องที่มีชื่อว่า Kimetsu no Yaiba นะฮะ ซึ่งเราเคยรีวิว มาหลายตัวแล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวฝั่งอสูรกันบ้างนะครับ Vibration Star ถ้าใครกันจำกันได้นะฮะ ผมเคยรีวิวไปตัวที่เป็นทันจิโร่กระโดดฟันดาบนะครับอันนี้ก็จะเป็น Banpresto ในค่ายบันไบ ที่ใช้ชื่อว่า Vibration Star นะฮะ แต่ว่า จะเป็นตัวที่เป็นตัวอสูรนะครับ ซึ่งอสูรตัวนี้มีบทบาทหลักสำคัญนะครับในเรื่องของ Kimetsu no Yaiba ภาครถไฟนิรันดร์นะครับ ใครยังไม่เคยไปชม แนะนำนะครับ เรื่องนี้ สนุกมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยในเนื้อเรื่องนะฮะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวซีรีส์น่าจะเล่าถึงนะครับ ก็ อันนี้นะครับผมแกะออกมาแล้วตัวเต็มๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันจะมีสามส่วนนะครับ นั่นก็คือส่วนที่หนึ่ง ตัวท่อนบนนะครับ ที่มันเป็นอ่าอากาศะนะฮะ ผมมองว่า หน้าตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีท่อนล่างที่เป็นขานะครับ คือสีของผิวหนังของตัวอากาศะนะครับ ถ้าใครสะสมเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากนะครับ แต่ว่ามันจะออกโทนเดียวกันหมด นั่นก็คือสีเขียว มรกตอ่อนๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะอิงมาจากตอนที่อยู่ในภาครถไฟนิรันดร์นะครับ ที่แสงจันทร์ส่องกระทบ ผิวหนังเขา หรืออาจจะเป็นสีของตัวอสูรอยู่แล้วนะฮะ ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะ ก็ เป็นโมเดลอีกตัวหนึ่งนะครับของข้างขึ้นนะฮะ ที่เป็นตัวสำคัญเลย ใคร ไม่เคยชมนะฮะ ก็ลองไปหาชมได้กับ ดาบพิฆาตอสูรรถไฟนิรันดร์นะฮะ คือตรงเนี้ยก็จะมีโฆษณา ตามกล่องให้นะครับ แล้วก็นี่ตัวคู่ปรับคนสำคัญเขานะครับ เสาหลักแห่งเพลิงนะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ราคาน่าจะไม่แรงมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครหาไม่ได้ติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ใต้ description ของผมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Refund ด้วยนะครับ สวัสดีครับ